ที่นี่เรื่องของการเปิดเทอมค่ะแน่ใจว่าเพื่อจะให้มีความมั่นใจแล้วก็ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ในการเรียน On-site ที่จะเปิดพร้อมกันทั่วประเทศต่อเช้าแล้วเนี่ยเราจะได้รวมพูดคุยกับท่านพรศักดิ์จินานะคะศึกษาธิการจังหวัดสงขลาตอนนี้อยู่ในสายกับพี่รับขับเขาแล้วด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องสมบูรณ์และน้องบังดุลนะ
ค่ะ
ครับผม
ครับ
ท่านพรศักดิ์คะตอนนี้ต้องถ้าเกิดถามว่าถ้าเกิดไม่มีการเปิดเรียนแบบ
ครับผม
On-site เนี่ยการศึกษาของไทยเนี่ยมันจะเป็นไปในทิศทางไหนคะ
การเปิดเรียน On-site เนี่ยทำให้ทำให้ครูกับนักเรียนเขา ก็ <coughs> ได้เจอกันนะนะ
ค่ะ
ก็ได้เจอกันก็เรียกว่า ทำให้มีปฏิสัมพันธ์ การเรียนการสอนมันจะได้ ถึงหน้าถึงหน้าก็ได้ทราบว่านักเรียนคนใดที่ ยังขาดตกบกพร่องในส่วนตรงไหนเนี่ยก็ได้ครูจะได้เสริมเพิ่มเติมให้ในทันทีอันนี้ก็เรียกว่าการเรียน On-site ของครูครูกับครูครูกับนักเรียนก็ได้พบกันในห้องเรียนครับผม
ครับ
ครับ
เราสำหรับการฉีดวัคซีนของน้องๆนักเรียนในจังหวัดสงขลาครับเป็นไปตามเป้าหมายไหมครับท่านศึกษาธิการครับ
เอ่อการฉีดวัคซีนของนักเรียนเนี่ยนะครับเป็นไปตามเป้าหมายนะที่กำหนดไว้
ครับ
ค่ะ
นะครับก็เกินเป้าหมายด้วยนะเช่นว่าเด็กสิบเอ็ดถึงสิบเจ็ดปีเนี่ย ก็ฉีดเกินเป้าหมาย ตอนนี้ฉีดเข็มหนึ่งไปแล้วเส้นเก้าร้อยสามสิบหกคน นะ
ค่ะ
ครับ
นักเรียนนักเรียนทั้งหมดเนี่ยแสนหนึ่งหมื่นเจ็ด พันแปดแปดร้อยสี่สิบสองคนเนี่ยแล้วก็
ค่ะ
สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ดปีเนี่ยตอนนี้ก็ฉีดวัคซีนไปแล้ว
อื
แสน
อืม
ม
เก้าร้อยสามสิบหกคนและฉีดเข็มสองแล้วด้วยนะฉีดเข็มเข้าไปแปดหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบสี่คนแล้ว
ครับ
นะครับตอนนี้เราก็ได้เตรียมความพร้อมในช่วงตรงนี้ในเรื่องของการฉีดวัคซีน
ค่ะ
ส่วน
อืม
ส่วนของนักเรียนห้าถึงสิบเอ็ดปี นักเรียนทั้งหมดเนี่ย เส้นสามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบคนเนี่ยตอนนี้เราก็ ผู้ที่ประสงค์ฉีดเจ็ดหมื่นห้าพัน แปดร้อยเจ็ดสิบคนเนี่ยเราฉีดมาแล้วตอนนี้เข็มหนึ่งนะครบแล้วครับตอนนี้ครับ
ค่ะ อืมก็ถือว่าเด็กนักเรียนในพื้นที่ก็ฉีดวัคซีนแบบครอบคลุมเกือบทุกกลุ่มแล้วนะคะ
ครับ
ที่นี่ตอนเช้า สิบเจ็ด พฤษภาคมการเปิดภาคเรียน On-site แบบเต็มรูปแบบเนี่ย หลายๆโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดสงขลาเนี่ยเปิดเปิดแบบเต็มรูปแบบแล้วหรือไม่คะหรือว่ายังมีบางโรงเนี่ยมีการสลับเรียนกันอยู่เลยคะ
เปิด ตามนโยบายตามนโยบายรัฐบาลเนี่ยตามนโยบายของรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเราก็ให้เปิด On-site เต็มรูปแบบนะครับ
ค่ะ
เต็มรูปแบบตอนนี้ก็
อืม
ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมของโรงเรียน ตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมทุกโรงเรียนแล้วนะครับครูเราเนี่ยก็ได้ฉีดวัคซีนไป
อืม
ไป เยอะแล้วนะครับเยอะแล้วก็สองหมื่นสองพันกว่าคนตอนนี้คือเรื่องของครูเนี่ยพร้อมนะเรื่องของการ เตรียมพร้อมในเรื่องของการฉีดวัคซีนด้วยในเรื่องของการเตรียมความพร้อม นะครับตอนนี้เราก็เตรียมพร้อม
ค่ะ
ครับผม
ท่านศึกษาครับการเน้นย้ำในข้อปฏิบัติการในสถานศึกษาเพื่อป้องกันและก็ควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นมันผือบ้างครับ
ในการปฏิบัติการของ โควิด สิบเก้า เนี่ยในจังหวัดสงขลาเนี่ยนะครับ คือเกณฑ์ตอนนี้ก็กระทรวง กระทรวงศึกษานะครับรวมกับกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ออกหลักเกณฑ์การประเมินความพร้อมนะก่อนเปิดเรียน นะก่อนเปิดเรียนตอนนี้เราก็โดยเฉพาะจังหวัดสงขลาเนี่ย ก็อยู่ใน จังหวัดที่ เรียกว่ามาตรการยังไม่เข้มข้นแต่ว่า โรคติดต่อตอนนี้น้อยนะลดน้อยลง ก็ใช้หกมาตรการหลักเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
ครับ
ในส่วนของโรงเรียนใช้หกมาตรการหลักนะครับเว้นระยะห่างนะครับก็ใส่แมส
อืม
นะครับล้างมือ คัดกรองวัดไข้ตรงนี้นะ แล้วก็ลดการแออัดนะครับแล้วก็ทำความสะอาดโรงเรียน
ค่ะ
แล้วก็ในช่วงของสงกรานต์เนี่ยเราก็ใช้หกมาตรการเสริมด้วยนะหกมาตรการเสริมก็คือดูแล ตนเองนะจ่ายจอนกลางตรงนี้
ค่ะ
นะครับแล้วก็อาหารปรุงสุก ไม่ไหม้เนี่ยนะครับ แล้วก็ต้องลงทะเบียนในเรื่องของการเข้าออกโรงเรียน
อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ กิจกรรมต่างๆเนี่ยก็ทำไปตาม ขั้นตอนของหกมาตรการหลักแล้วก็หกมาตรการเพิ่มนะครับ
อืม
โดยเฉพาะสงขลานะครับผม
ค่ะและเดี๋ยวท่านพูดถึงเรื่องของกิจกรรมหรือว่ารวมกลุ่มของนักเรียนนักศึกษาภายในโรงเรียนหรือว่าในสถานศึกษาภายในเรามีมาตรการไหมคะว่าถ้ามีการรวมกลุ่มหรือว่าจะกิจกรรมกลุ่มของนักเรียนเนี่ยจะต้องเป็นไปตามมาตรการพันผือบางคะ
ถ้ารวมกลุ่มนักเรียนเนี่ยนะครับรวมกลุ่มนักเรียนเนี่ยเราก็ต้องใช้เวลายางนะยังใช้เหมือนเดิมครับเว้นระยะห่างนะล้างมืออันนี้คัดกรอง
ค่ะ
ลดการแออัดก็
อืม
ในห้องเรียนเนี่ยนะครับในห้องเรียนก็ตอนนี้ก็เปิดเรียนปกติ On Site เป็นการบริหารของโรงเรียนเลยในทีนี้ว่าโรงเรียนต้องจัด ระยะห่างในการห้องประชุมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเรื่องรักษาความสะอาดต่างๆแต่ว่าในเรื่องของการฉีด
ค่ะ
เรื่องเรื่องของการตรวจ เอ ที เค เนี่ยนะครับตอนนี้ผมก็ได้ปรึกษากับทางสาธารณสุขจังหวัดนะบางโรงเรียนก็ต้องการตรวจ
ค่ะ
เอ ที เค ก่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลักษณะเนี้ยแต่ว่าทางสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยก็ได้กำหนดบอกว่าตอนนี้จริงๆแล้วจังหวัดสงขลาเนี่ยในเรื่องของการตรวจ เอ ที เค เนี่ย ตรวจเมื่อ พบว่ามีเจ็บป่วยป่วยไข้อะไรต่างๆเนี้ยตรวจได้แต่ว่าแต่ว่าไม่ไม่บังคับว่าให้ตรวจ
อืม ค่ะ
เอ ที เค ทุกคน
อ๋อ
หลักษณะนี้ นะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเกิดเหตุอะไรต่างๆขึ้นมานะในเรื่องของว่าเจ็บป่วยในโรงเรียนเนี่ยก็สามารถแจ้งประสานโรงพยาบาลใกล้เคียงได้ทันทีนะครับโรงพยาบาลเนี่ยทางสาธารณสุขจังหวัดก็ได้ประสานมาแล้วว่าถ้าเกิดเหตุอะไรต่างๆเนี่ยก็ให้ช่วยโรงเรียนได้ได้ทันทีนะครับ
เฉพาะกลุ่มเสี่ยง ค่ะ อืม ค่ะ
ในการตรวจ
ครับ
เอ ที เค เนี่ยก็มาตรวจได้ฟรีนะครับหลักษณะนี้ครับ
อืม
อืม
ครับผม
ครับแล้วในส่วนมาตรการในการปฏิบัติตนสำหรับนักเรียนที่ไปรอบอะครับไม่ว่าจะเป็นการนั่งรถโดยสารสาธารณะอะไรพวกเนี้ยครับ
ทางทางเราโดยสารสาธารณะเนี่ยอันนี้เป็นมาตรการมาตรการเข้มนะของของ
ครับ อืม
ของ ของเดิมนะครับแต่ว่าในจังหวัดสงขลาเราก็ยังไม่มีมาตรการตรงนี้แต่ว่าในของสบคจังหวัดเนี่ยก็ต้องการ
ครับ
ตรงนี้ว่าการไปกลับ นะครับโดยเฉพาะรถรับจ้างเนี่ย รถรับจ้างเนี่ยก็ต้องมีมาตรการของของรถด้วยเจ้าหน้าที่ทุกเนี่ยก็ลงไปตรวจสอบ
ค่ะ
นะครับว่าเด็กการหนังนี่ยา ระยะตรงตรงห่างกัน นะครับในการนั่งรถ แล้วก็อาจจะมีปฏิกอะไรต่างๆเนี่ยพอป้องกันตอนนี้เขาเริ่มดำเนินการแล้วไอ้รถรับส่งเนี่ยนะครับเพื่อป้องกันในส่วนตรงนี้
อืม ค่ะ
ครับ
นะครับโดยการประสานงานของ
อืม
หน่วยงานทางการศึกษาตอนในสถานการณ์ เตรียมความพร้อมเนี่ยนะครับโรงเรียนนะโรงเรียนต้องรายงานไปกระทรวงก็เรียก
ค่ะ
ครับ
ว่า
อืม
เอ็ม โอ อี โควิดเนี่ยแล้วโรงเรียนก็รายงานไปนะครับแล้วก็ผ่านการตรวจที่
ค่ะ
ที เอส ซี อาร์ Plus นะครับตอนนั้นก็ต้องดำเนินการทำนี้ครับ
ค่ะ อืมแล้วเดี๋ยวทันแรงเกินไว้นิดนึงแล้วเรื่องของแผนเผชิญเหตุกรณีพบนักเรียนติดเชื้อภายในโรงเรียนเรื่องของกระบวนการขั้นตอนหลังจากพบเด็กเนี่ยจะ ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลมีกระบวนการขั้นตอนเป็นผือบางคะ
ครับ แผนแผนเผชิญเหตุเนี่ยแผนเผชิญเหตุเนี่ยเป็นมาตรการเข้มก็เรียกว่ามาตรการเข้มของโรงเรียนนะครับแต่โรงเรียนเนี่ยเราก็มี
ค่ะ
มี แผนเผชิญเหตุไว้เตรียมความพร้อมมาด้วย
ค่ะ อืม
นะครับเหนือนอกเหนือจากหกมาตรการหลัก แล้วก็หกมาตรการเสริมเนี่ยนะโรงเรียนก็เตรียมก็เรียกว่าห้อง ห้องพยาบาลของโรงเรียนเนี่ยนะครับถ้า
ค่ะ
โรงเรียนก็ต้องเตรียมความพร้อมในช่วงนี้เผื่อถ้ามีเด็กเจ็บป่วยได้ต่างๆเนี่ยเป็น ที่กักกันของนักเรียนก่อนที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลเขามารับตัวนะครับอันนี้
อืม
เราก็ต้องเตรียมพร้อมในช่วงตรงนี้ด้วยครับ
ค่ะ
ครับท่านศึกษาธิการครับสำหรับสถานศึกษาเองเนี่ยมีมาตรการที่จะสร้างความมั่นใจต่อการเปิดภาคเรียนในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเป็นผือบ้างครับ
สถานศึกษาเนี่ยตอนที่
ครับ
อำนาจตัวนี้เมื่อก่อนเนี่ยก็มีอำนาจอยู่ เดิมเนี่ยอำนาจอยู่ที่สบค เขาหมอมาสร้างวัดแล้วก็ทางกรรมการเนี่ยดำเนินการแต่เมื่อมาเมื่อสภาวะโควิดก็ลดต่ำลงแล้วก็ประกาศเป็น
ครับ อืม
ท้องถิ่นเนี่ยทีนี้เป็นอำนาจของสถานศึกษาสถานศึกษาเนี่ยสามารถที่จะ สร้างในเรื่องของการปิดเปิดอะไรต่างๆได้สร้างให้
ครับ
ค่ะ
นักเรียนไป ปักเรียนได้ก็ได้นะครับอันนี้เป็น
อืม
มาตรการของโรงเรียนสามารถดำเนินการได้แล้วครับ
อื
อื
ม
มครับ
ถึงแม้ว่าตอนนี้เปอร์เซ็นต์การฉีดวัคซีนของนักเรียนในพื้นที่จังหวัดสงขลาเนี่ยอาจจะเกือบจะครอบคลุมแหละแต่ก็ยังมีบางส่วนที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนที่อยากจะให้ท่านในใช้โอกาสนี้ข้อความร่วมมือผู้ปกครองค่ะพาบุตรหลานที่ยังไม่ได้รับวัคซีนที่เนี่ยไปฉีดวัคซีนกันค่ะ
ครับผม ครับ ครับข้อความมาเนี่ยกับผู้ปกครองนะครับก็ข้อความร่วมมือนะเพราะว่าตอนนี้แต่ว่าในช่วงของเด็กสิบเอ็ดถึงสิบ สิบสองถึงสิบเจ็ดปีเนี่ยตอนนี้นักเรียนเข้ามาฉีดวัคซีนเยอะมากนะครับแล้วก็ได้เข็มสองแล้ว นะเข็มสองแล้ว แล้วก็ทางโรงเรียนนี้สามารถแจ้งไปสาธารณสุขจังหวัดได้เลย ว่าผู้นักเรียนที่ประสงค์ฉีดวัคซีนเนี่ย นะครับทางสาธารณสุขจังหวัดแล้วก็โรงพยาบาลเนี่ยจะจัดที่ม่านลงมาฉีดได้ที่โรงเรียนนะครับเพราะฉะนั้นก่อนเปิดเทอมเนี่ยตอนนี้ก็ผมก็ลงได้ไปเยี่ยมพื้นที่นะครับโรงเรียนไม่เอกชนของทางเอกชนทางของภาครัฐนะครับตอนนี้โรงเรียน
ครับ
ก็ไปแจ้งสาธารณสุข จังหวัดสาธารณสุขจังหวัด กับโรงพยาบาลก็จัด ทีมฉีดวัคซีนลงมาพื้นที่แล้วนะครับมาถึงมาถึงที่นะครับในส่วนของเข็มสองตอนนี้นักเรียน สิบสองถึงเจ็ดปีเนี่ยไปถึงเข็มสามแล้วครับไปถึงเข็ม
ค่ะ
อืม
สามแล้วนะครับก็ดำเนินการในส่วนของห้าถึงสิบเอ็ดปีเนี่ยตอนนี้เข็มหนึ่งเข็มหนึ่งเราฉีดวัคซีนไปเจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อยกว่าคนแล้วนะครับบวกที่ประสงค์ฉีดเนี่ยก็ตอนนี้ครบถ้วน นะครับแต่ว่าในส่วนของ ห้าถึงสิบเอ็ดปีเนี่ยที่ยังไม่ฉีดอยู่ประมาณเจ็ดหมื่นกว่าคนเหมือนกัน นะครับเจ็ดหมื่นกว่าคนเหมือนกันต่อนักเรียนทั้งหมดแสนสาม
อืม
ครับ
แสนสามฉีดหมื่นห้าเนี่ยเจ็ดหมื่นห้าเนี่ยอย่างอีกประมาณครึ่งนึงนะครับ
ค่ะ
อืม
ตอนเราข้อความร่วมมือนะผู้ทำผู้ปกครอง นะครับตอนนี้เนี่ยทางสาธารณสุขจังหวัดรวมกับสำนักงานศึกษาแล้วก็เขตพื้นที่การศึกษาและหน่วยงานทางการศึกษาเนี่ยเราก็รณรงค์เพื่อให้ลูกหลานของเราเนี่ยไปฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันนะครับตอนผู้ปกครองก็มั่นใจได้ว่าตอนนี้ คนที่ฉีดวัคซีนเนี่ยไม่ติดติดแต่ว่าอาจจะมีติด โรคโควิดแต่ว่า ความปลอดภัยสูงนะครับก็ต้องขอความร่วมมือครับ
อืม อืมนั่นแหละอย่างที่ทางศึกษาธิการบอกว่าฉีดดีว่านะคะพอเปิดภาคเรียนแล้วเนี่ยการมาตรการป้องกันตัวเองแล้วก็จะได้มีภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียนด้วยนะคะ
อืม ครับ
อ่า
ทีนี้อยากจะฝากอะไรถึงน้องๆนักเรียนมั้งคะที่กำลังจะเปิดเทอมตอนเช้านี้แล้วเรื่องของมาตรการในการป้องกันตนเองหรือว่าสิ่งของที่จะจำเป็นต้องนำไปโรงเรียนในการไปเรียนแบบ
ใช่ครับ
On-site แบบชีวิตวิถีไหมหุ่นนี้เนี่ยต้องมีอะไรมั้งคะ
อ่าครับ น้องๆนักเรียนเนี่ยนะครับตอนนี้จริงๆครับผู้ปกครองเขา เตรียมพร้อมนะครับทีนี้แอลกอฮอล์ติดตัวเนี่ยเขาก็มีนะแต่แมสเนี่ยแมส นะการการสวมแมสสวมแมสต่างๆเนี่ย นะครับตอนต้องต้องพาเป็นของตนเองไป
ค่ะ อืม
นะครับถ้าไม่มีเนี่ยทางโรงเรียนก็ได้เตรียมไว้ส่วนหนึ่งนะครับที่นักเรียนที่ ลืมแมสอะไรต่างๆเนี่ยก็ก็มีบริการไว้ไว้ให้นะครับตอน
ค่ะ
นักเรียนทุกคนนะผู้ปกครองทุกคนก็มั่นใจนะโรงเรียนก็ ป้องกันนะครับในส่วนตรงนี้แล้วก็ดูแล สุขภาพนะครับของนักเรียนให้ถึงที่สุดนะครับแล้วก็ รวมกับทางโรงพยาบาลนะครับให้ถึงหมอโดยเร็วถ้ามีการเจ็บป่วยอะไรต่างๆนะก็มีความมั่นใจได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปการเรียน On-site เนี่ยทำให้การเรียนนะอย่างน้อยๆพบปะคุณครู นะครับและได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับจากที่เราเรียนออนไลน์เนี่ยเรียนออนไลน์อาจจะสอบถามมาได้ต่างๆเนี่ยไม่ ก็เรียกว่าไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
อืม
นะครับถ้าเราเรียน On Site เนี่ยความรู้อะไรต่างๆเพิ่มเติมจะได้มากยิ่งขึ้นนะครับต้องขอความความ
ค่ะ
ผู้ปกครองและน้องๆด้วยครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับท่านศึกษาธิการครับในส่วนของการประเมินสถานการณ์หลังจากที่เปิดภาคเรียนไปแล้วนะครับจะเป็นมันผือบ้างครับ
ประเมินทุกสัปดาห์ครับประเมินทุกสัปดาห์ตอนโรงเรียนต่างๆเนี่ยก็ประเมินตนเองทุกสัปดาห์และก็ทางสาธารณสุขเนี่ยก็
อืม
ลงประเมินนะครับทุกสัปดาห์ถ้าเกิดเหตุต่างๆเนี่ยก็ เผชิญเหตุเป็นเผชิญเหตุเราก็ลงได้นะครับ
ครับ
พร้อมตอนนี้สาธารณสุขก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับในเรื่องของการ ดำเนินการเผชิญเหตุเพราะในทุกสัปดาห์นี้ต้องรายงาน นะครับรายงาน การเกิดเหตุติดโรคติดต่ออะไรต่างๆเนี่ยบ้าน กระทรวงสาธารณสุขก็เรียกว่า เอ็ม โอ อี
ค่ะ
ครับ
โควิดนะ เอ็ม โอ อี โควิดของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับหน่วยงานต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะ รายงานไปได้นะในทันทีนะครับทาง
อืม ค่ะ
ทางจังหวัดเนี่ยทางงานทุกจังหวัดเขตพื้นที่จะแจ้งสาธารณสุขเพื่อที่จะดำเนินการเนี่ยช่วยเหลือในส่วนนี้ครับ
อืมนะคะก็เพื่อจะให้การเปิดเรียน On Site สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ปลอดภัยทางสถานศึกษาแล้วก็นักเรียนที่ไปเรียนด้วยนะคะขอบพระคุณท่านพรศักดิ์จีน่าค่ะท่านศึกษาธิการจังหวัดสงขลานะคะวันนี้ที่มาร่วมพูดคุยกับเรา
อ่าครับผม ครับครับขอบคุณมากตันสมโมนะน้อง บังนุชครับ
ค่ะ
ครับผม
ครับ
ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
ครับผมครับผม
สวัสดีครับ